สวัสดีเดือนมีนานะครับ เคยสงสัยไหมว่าเดือนนี้มันเป็นเดือนมีนาแล้วเมื่อไหร่นะเราจะมีแฟน <laughs> แน่นอนครับวันนี้เราจะมาในหัวข้อมีนาแล้วมีแฟนได้หรือยังนะครับ เราจะมาดูสถานการณ์เกี่ยวกับความรักของคุณ สถานการณ์เกี่ยวกับคนโสด หรือวันนี้เรามีคนคุย เรามาดูสถานการณ์กันซิว่าในเดือนนี้จะมีการขยับพัฒนาไหม หรือว่าคงที่หรือว่าเท่าเดิม หรือคนที่โสดแล้วก็ยังต้องโสดต่อเป็นแบบไหนนะครับ ตั้งจิตอธิษฐานดีๆ แล้วเลือกไพ่นะครับผมกองที่ถูกโฉลกกับเราเพื่อให้เขาทำนายเกี่ยวกับความรักของคุณในช่วงเดือนนี้นะครับ อันนี้คือไพ่กองที่หนึ่ง นี่คือไพ่กองที่สอง และนี่คือไพ่กองที่สาม ถูกโฉลกไพ่กองไหน จิ้มเลือกเลย หนึ่ง สอง สาม นะครับ เลือก เลือกแล้วก็คอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ ว่าเราเลือกไพ่กองไหนนะครับ ส่วนใครที่อยากจะเจาะลึกอยากที่จะดูดวงส่วนตัว อยากจะปรึกษาปัญหาเกี่ยวกับความรักเกี่ยวกับคนคุย หรือคนเก่าๆที่ยังไม่ได้จบสิ้นสักทีนะครับ ก็สามารถที่จะติดต่อจองคิวดูดวงส่วนตัวได้ กดได้ที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับผมนะกดแอดไปบ้านเขียวนะครับ ขออนุญาตเสยผมเพราะวันปกตานะครับ เอาล่ะ คอมเมนต์ไว้หรือยัง คอมเมนต์ไว้แล้วใช่ไหม มาดูกันไพ่กองที่หนึ่งเนี่ย เขาอยากจะบอกอะไรเกี่ยวกันในช่วงเดือนมีนานี้ มีนาแล้วมีแฟนยัง มียัง <laughs> มาดูกันนะครับ หน้าไพ่ The Star เอ๊ะ มันมีความสุขสมหวังที่เกิดขึ้นในอนาคต เดี๋ยวมาดูคำอธิบายไพ่กันนะครับ เพราะว่าไพ่ใบแรกเนี่ยเกิด ไพ่ใบแรกคือเราจะมีความรักที่ดีได้นะ ทีนี้มีไพ่หกเหรียญ สิบเหรียญ และ ราชินีไม้ ใช้คำนี้นะ ใช้คำนี้ เราอ่ะจะมีปัญหาและมีภาวะอะไรบางอย่างเกี่ยวกับคนรัก ถามว่ามีหรือยังหน้าไพ่มีเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวเป็นพลังงานที่เต็มมากเลย แต่มีพลังงานส่วนหนึ่งที่มันมีการแบ่งเบาและ support ไปอีกส่วนหนึ่ง เพราะฉะนั้นถามว่า ความหมายของไพ่คนที่ได้ไพ่กองที่หนึ่งนี่เขาหมายหมายความว่าตอนนี้เรายังอยู่ดี เรายังสบายดี สถานะเป็นอย่างไรก็อาจจะเป็นแบบนั้น ถ้าเราคิดที่จะขยับ เราสามารถที่จะขยับได้ แต่ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้คิดที่จะขยับเป็นแบบนี้เป็นต่อไปเรื่อยๆ คุยกันแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ ขอโฟกัสกับงานกับเงินก่อน อันนี้เราก็ยังสามารถที่จะประคองความรักความสัมพันธ์ไปได้อย่างค่อนข้างดี เพราะฉะนั้นหน้าไพ่ใบนี้ครับผมหน้าไพ่ในกองที่หนึ่งเนี่ยทั้งหมดนะ บ่งบอกเลยว่าความสัมพันธ์ความรักของคุณอยู่ในเกณฑ์คงที่อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับ ถ้าสมมติว่าไม่มีคนคุยเลย ไม่มีแฟนเลยเป็นยังไง ง่ายๆเลยครับ คุณจะเด่นเกี่ยวกับเรื่องงาน เกี่ยวกับเรื่องเงินนะครับ ด้วยไพ่ปิดท้ายราชินีไม้ พวกคุณสามารถใช้ชีวิตและ control และควบคุมทุกอย่างได้ แต่ว่าในสิ่งที่เกิดขึ้น คนที่ได้ไพ่กองนี้นะครับ คุณมีความรักแน่นอนในอนาคต ไม่ใช่บอกว่าตกลงหนูจะมีไหมแฟน หนูจะมีไหมเนื้อคู่ หนูจะมีใครสักคนหนึ่งไหม มีครับ ในอนาคตมีแน่นอน แต่ในตอนนี้มันค่อยๆเป็นค่อยๆไปอยู่นะครับ เอาล่ะไพ่กองที่สองมาดูกันใครเลือกไว้ มีนาแล้วมีแฟนยังนะนะมาดูกัน Strength จริงๆมีนะ เป็นไพ่ดีด้วย Strength หนึ่งเหรียญเฮ้ยมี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 หนึ่งเหรียญ ดุเดือดดุเดือดแล้วปิดท้าย ใช้คำนี้นะครับใช้คำนี้ถามว่าจะมีแฟนหรือยังมันจะมีการขยับและพัฒนาอะไรบางอย่างคุณจะได้ความรู้สึกว้าวอะไรบางอย่างจากคนรักจากคู่รักใครที่ไม่มีใครที่ไม่มีคุณจะได้รับการหยิบยื่นบางสิ่งบางอย่างมาให้ทำให้คุณได้พบความสัมพันธ์ที่ดีส่วนใครที่มีแฟนแล้วนะครับผมใน ในช่วงเดือนนี้มันจะมีเหตุผลแบบนี้เกิดขึ้นหนึ่งอ้อนกันดีสองอาจจะมีเรื่องทะเลาะเลยแอบหน่อยน้อยใจนะครับมันจะมีเรื่องที่ดีสุดแล้วก็มันมีเรื่องที่ทั้งหน่อยนะครับปะปนเต็มไปหมดเลยแต่พลังงานเกี่ยวกับความรักพูดได้เลยนะครับไพ่ทั้งหมดเนี่ยสี่ใบเนี่ยนะครับบ่งบอกถึงพลังงานเกี่ยวกับความรักทั้งหมด นะครับเป็นพลังงานเกี่ยวกับความรักคู่และความสัมพันธ์ทั้งหมดซึ่งคู่และความรักความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นดีบ้างแย่บ้างสุขบ้างแฮปปี้บ้างหรือทุกข์บ้างเป็นเรื่องปกติเพราะฉะนั้นนะครับผมถ้าใครไม่มีความรักเดือนนี้จะมีพลังงานเกี่ยวกับความรักเข้ามาโดยที่ไม่คาดฝันส่วนใครที่มีแฟนอยู่แล้วความสัมพันธ์มันมีทั้งดีและก็มีทั้งที่ต้องปรับตัวและเข้าใจนะครับนะ เอาล่ะไพ่กองที่สามไหนมาดูซิว่าจะเป็นอย่างไร ทำไมขึ้น The Tower จบอะไรจบอะไรดูซิ อืม Magician มีอะไรบางอย่างจะสั้นฮะ อธิบายไม่ถูกเหมือนกันสำหรับคนที่ได้ไพ่กองที่สามไพ่กองนี้ค่อนข้างเครียดการจบเนี่ยนายหมายความว่าคุณอาจจะเจ็บปวดจากบางสิ่งบางอย่างมาสิ่งนั้นกำลังจะจบลง หลังจากนั้นคุณมีคำขอหรือคำอธิษฐานอะไรบางอย่างหรือมีพลังงานอะไรบางอย่างที่เป็นเซนส์ลึกลับที่คุณอาจจะรู้หรือคุณอาจจะเคยไปอธิษฐานขอมาต่อจากนั้นคุณจะพบเจอความสุขซึ่งความสุขที่ว่าคือคุณจะได้มีการขยับและมีการพูดคุยกับใครบางคนที่ทำให้คุณมีความสุขมากๆนะครับสิ่งที่คุณเฝ้ารอคอยอะครับผมมันกำลังจะจบลงเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้คุณยังเป็นโสดอยู่นะครับหรือว่าถ้าวันนี้คุณมีคนคุยอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นสถานะบางอย่างที่มันเป็นมันจะจบลงแล้วมันจะพาไปสู่ไปสู่สิ่งใหม่ที่มันมีความสุขขึ้นมาทันทีเลย เพราะฉะนั้นในเดือนนี้ถ้าวันนี้คุณถามเกี่ยวกับเรื่องความรักหรือพลังงานเกี่ยวกับความรักไพ่กองนี้จะบอกถึงพลังงานความรักแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งพลังงานความรักเนี่ยครับมาด้วยแรงอธิษฐานอะไรบางอย่างด้วยนะครับ โอ้หนักนะเนี่ยไพ่กองที่สาม เอาละนะครับใครที่ ได้ไพ่กองไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกนะครับว่าเป็นยังไงบ้างในช่วงนี้นะครับส่วนใครอยากจะเจาะลึกดูดวงส่วนตัวนะครับผมหรือ คุณมองตาผมผมมองตาคุณการที่สบตากันอยู่นี้มันมีพลังงานอะไรบางอย่างดึงดูดเพื่อที่จะให้คุณอยากที่จะคุยกับผมก็สามารถที่จะจองคิวดูดวงส่วนตัวได้แต่ผมเชื่อครับว่าทุกคนที่พยายามสบตาผมอยู่ในปัจจุบันนี้คุณกำลังมองเห็นอะไรบางอย่าง นะครับ ยังไงทักมาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ